ครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมการ ล้างเมล็ดมะละกอเพื่อ เตรียมการปลูกมะละกอในฤดูกาลหน้าครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการล้างครับ ลุงบุญก็ได้เมล็ดมาครับ ก็มาชมกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ นี่ครับเมล็ดก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลุงบุญก็ขยำจน เปลือกของเมล็ดของเขาที่แววๆนะครับ ที่เคลือบอยู่เนี่ยครับ ออกไปนะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ นี่ครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ต้องแกะออกนะครับ นี่ต้องแกะออกนะครับ ก็ เขาจะหอกได้ดีนะครับ ก็จะพยายาม ล้างไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็จะ แตกออกมานะครับ นี่ครับ ก็เหลือแต่เมล็ดด้านในนะครับ ก็วิธีการล้างก็ขยำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มันก็ขยำไป เรื่อยๆนะครับ มาล้าง ไปเรื่อยๆขยำไปก็เปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆ เปลือกเมล็ดของเขาก็จะ ลอยออกไปกับน้ำนะครับ นี่เป็น วิธีการ เก็บเมล็ดไว้ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่สะอาดนะครับ เดี๋ยวลุงบุญ จะขยำต่อไปนะครับ ก็ไม่ยากครับ ขยำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เปลือกเมล็ดเขาแตกออกนะครับ ประมาณสัก 5-7 ครั้งนะครับ ก็ คงจะแตกออกหมดนะครับ หากหลงเหลืออยู่บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ หลงเหลืออยู่บ้างก็ไม่เป็นไร แต่พยายามที่จะ ให้เขาออกได้เยอะที่สุดนะครับ นี่เป็นการเตรียม เมล็ดไว้เพาะพันธุ์ต่อไปนะครับ เป็น เมล็ดมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ก็ได้เลือกเอาที่ลูก โตๆนะครับเป็น ลูกที่มาจาก ต้นกระเทยนะครับ แต่เอาลูกที่สมบูรณ์แบบไม่มีโรคนะครับ ไม่มีไวรัส ก็ให้เลือกเอาที่เฉพาะ เป็นต้นกระเทย เลือกเอาที่ลูกโตลูกสมบูรณ์นะครับ เราก็จะได้ ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงนะครับ นี่คือการเตรียมนะครับการเตรียม ลุงบุญก็ล้างมาประมาณ 6-7 ครั้งแล้วนะครับนี่ 6-7 น้ำแล้วครับ นี่ครับ ก็คิดว่า ใกล้จะพอแล้วนะครับเพราะว่า เริ่มมีเมล็ด บางเมล็ดที่แตกออกมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ที่เห็นขาวๆนั่นเป็น เมล็ดที่แตกออกมานะครับ ก็ล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดเพื่อให้เปลือก ที่หุ้มเมล็ดออกให้หมดนะครับ นี่ครับก็สะอาดแล้วนะครับ ก็เทน้ำทิ้งออกไปให้หมดนะครับเมล็ดที่ลอยไม่เอานะครับ เมล็ดที่ลอยตัวเราจะไม่เอานะครับ จะได้เมล็ดที่ จมน้ำนะครับเลือกเอาแต่เมล็ดที่จมน้ำ นี่ครับก็เทน้ำออกนะครับ นี่ครับ ก็ได้เมล็ดพันธุ์ที่เราต้องการนะครับเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ได้อย่างนี้แล้ว ก็พาไป ตากแดดนะครับพาไปตากแดดผึ่งแดดให้แห้งสนิทนะครับ หากเพื่อนๆที่ จะทำการเพาะแบบนี้เลยก็ได้นะครับเป็นเมล็ดสดนะครับ ก็จะหอกดีถ้า เตรียมแปลงเตรียมหลุมไว้เรียบร้อยแล้วก็เพาะได้เลยนะครับแต่ของลุงบุญ ยังไม่ได้เตรียมแปลงนะครับ ก็เลยต้องมาตากแดดเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อทำการเพาะทีหลังนะครับ นี่ครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ เป็นเมล็ด มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ที่คัดจากต้นกระเทย เป็นเม็ดที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ได้จาก ลูกที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับครับ ก็ต้องพาไปตากแดดให้แห้งประมาณสัก3 แดดนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็น เมื่อเราต้องการเพาะก็นำมาเข้าสู่วิธีการเพาะนะครับ ก็การเพาะก็ลุงบุญเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะครับนี่ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการล้างนะครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นการล้าง เมล็ดมะละกอไว้เตรียมเพาะพันธุ์นะครับ ก็ได้ล้างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็อาจจะหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ บางเมล็ดก็อาจจะหลงเหลืออยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราตากแดดให้แห้งไป สนิทนะครับตากให้แห้งสนิทนะครับประมาณสัก3 แดดนะครับ3 แดด 4 แดด ก็เก็บไว้ในตู้เย็นให้มิดชิดนะครับ เมื่อต้องการเพาะก็นำมา แช่น้ำอุ่นๆดังที่คลิปที่ลุงบุญเคยทำให้เพื่อนได้ชมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิป สั้นๆแนะนำวิธีการล้างเมล็ดเพื่อเตรียมไว้ เพาะ พันธุ์ขยายพันธุ์ใน ฤดูกาลหน้านะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆมีคำ แนะนำติชมอย่างไรก็ติชมกันเข้ามานะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจลุงบุญด้วยนะครับ ครับก็ท้ายนี้ ก็ต้องขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ จงโชคดี มีความสุขกันทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ